ามตลิ่งตามท่านะครับเรียกตามท่าก็แล้วกันนะครับ จะมีชาติพันธุ์ลำที่สวยงามทุกชาติพันธุ์ทั้ง สิบเอ็ด ชาติพันธุ์นะครับอ่าซึ่งเป็นภาพที่สวยงามเมื่อเราถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยสุพรรณบุรีของเราเนี่ยจะเป็นตัวอย่างแบบอย่างในการจัดงานได้ได้อย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
ครับเราก็มีกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ไม่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ ส่วนใหญ่ของเราก็จะอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะครับ ก็เป็นการแต่งกายด้วยผ้าทอนะครับ จากที่เอวนะครับโอ้โหเป็นการอนุรักษ์ด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้เราได้ดูเราได้เห็นชนชาติกะเหรี่ยงโอ้วันนี้ต้องบอกว่ามาจากบ้านกล้วยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
น้องๆน่ารักจริงๆค่ะเป็นกะเหรี่ยงแท้ๆเลยนะคะมาจากด่านช้างนะคะเราได้ดูได้ชมมาถ่ายรูปได้นะคะกับน้องๆนะคะชาติพันธุ์กะเหรี่ยงค่ะ
มาจากด่านช้างด้วยครับ ครับที่เห็นชาติพันธุ์สวยๆอยู่ด้านใกล้ๆกับตรงจุดพิธีกรพูดอยู่นี่นะครับ
สะกิดสะกิดหน่อย ไม่
ก็คือเป็นไทยยวนนะครับ ชาวไทยยวนนี่ก็เป็นชาวไทยยวนที่อพยพมาจากประเทศเวียดนามนะครับเนื่องจากว่าในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
เราก็มีความขัดแย้งแล้วก็ได้อพยพเข้ามาสู่ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เดิมทีนั้นจะอยู่ที่สามเสนในกรุงเทพมหานครนะครับ โดยชาวยวนที่อพยพมาในไทยนั้นจะทำการประมงเป็นหลักนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ตั้งถิ่นฐานนะครับ อยู่ที่บ้านแม่ประจักษ์ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้อง
เอาสุดท้ายเดี๋ยวผมเข้า
ของเรานะครับ ก็มีการจัดงานประเพณีครับ
ต้องบอกได้เลยนะคะว่า เรามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แล้วก็หลากหลายทางด้านศิลปะวัฒนธรรมรวมกันไว้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นอัตลักษณ์หรือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะที่เป็นมนต์เสน่ห์ให้นักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาเที่ยวชมที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้แวะเวียนมาเที่ยวชมจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเราและณวันนี้ก็เป็นโอกาสดีค่ะที่เราได้มีการสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทยในวันมหาสงกรานต์ค่ะ
นี่
กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ มีการแสดงต่อสู้นะครับ มีการฟ้อนรำการแสดงการต้อนรับนะครับหลวงพ่อโตทองคำของเราอย่างยิ่งใหญ่ ท่านผู้ชมนะครับและนักท่องเที่ยวนะสามารถที่จะ สนุกสนานฟ้อนรำไปด้วยกันได้เลยนะครับผม
ครับนี่เป็นรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายก็จะเป็นแนะนำท่านให้รู้จักเรือนะเรือวันนี้ย้อนยุคนะนาวาพิขาจารย์ถ้าเป็นเรือของพระเนี่ยวันนี้ไม่ได้มานะครับเรือเป็นเรือสำสำปั้นเพรียวซึ่งเราหายากมากนะเราก็จะมีเรืออยู่เพียงห้าประเภทนะครับก็ถือว่าเป็นการย้อนยุคให้ความรู้กับเด็กๆรุ่นหลังที่เกิดไม่ทันนะยังอ่า
ครับ
ครับ
มามาแล้วครับขบวนเรือนี้ครับขบวนเรือเชิญพระห่มหลวงพ่อโตนะครับนำโดยท่านนิรการคุณวัชรกิจวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านสนุกสนานตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับจนถึงรอบที่สามครับ
อ่า อ่า ครับยันรอบสุดท้ายเนาะ ฮะ อ่าเรือเรือลงเรือมาติดประทุนที่ท่านท่านผู้ว่า กับน้องเชอรี่แล้วก็นั่งอยู่เนี่ยนะครับติดประทุนเนี่ยจะมีอยู่สองแบบประทุนเก๋งกับประทุนไม้เนี่ยฮะไม้ไผ่สานเนี่ยนะครับเป็นเรือทั่วไปนะที่ใช้บังนะถ้าเป็นถ้าเป็นเก๋งนี่ต้องมีฐานะนะครับรองผู้ว่านี่เคาะกราบมาตลอดเป็นเรือเข็มผสมนะครับ อันนี้ถือว่าสบายใจที่สุดในรอบที่สามนะครับท่านใดที่จะเก็บภาพซึ่งปีหนึ่งมีครั้งเดียวเนี่ยก็ขอเรียนเชิญได้นะครับตามสบายเลยนะครับภาพนี้จะหาได้ดูยากและหาดูที่จังหวัดไหนไม่ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับต้องมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับ
ค่ะเรามีเรือโบราณนะคะที่อนุรักษ์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังเราได้รู้ไม่ว่าจะเป็นเรือมาดเรือหมูเรือเข็มนะคะเรือม้านะคะเรือปาร์คใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ
เรือมาดเราก็มีทั้งเรือมาดขนาดกลางขนาดเล็กนะคะมีทั้งหมด
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ยี่สิบ ลำด้วยกันนะคะที่อนุรักษ์ไว้ให้ท่านได้ดูได้ชมกันท่านจะได้เห็นเรือโบราณของไทยที่หาดูได้ยากนะคะ
ครับมาแล้วครับท่านนพฤทธิ์ สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ดูนะครับ ดูที่หัวเรือเนี่ยนะหัวเรือจะเป็นตัดนะฮะเป็นหัวเรือตัดนะครับแล้วก็กาบสูงมากนี่เป็นเรือของน้ำกร่อยนะฮะไม่ใช่เรือของสุพรรณบุรีนะครับแต่เขาบริจาคมาให้ท่านพระครูโสพลแล้วก็ต้องรับไว้นะเรียกเรียกว่าเรือเข็มนะฮะกาบจะสูงนะฮะกาบจะสูง
ครับมีที่มามีมีที่มาที่ไปมีประวัติศาสตร์ทุกลำนะครับมีเรื่องราวมี
นะครับ
story ทุกทุกลำเลยก็ว่าได้ครับ
อ่าโอ้ตอนนี้ท่านนพฤทธิ์นะครับแต่ท่านขออภัยครับท่านบุญฤทธิ์ พายเองเลยนะครับลูกแม่น้ำท่านมีคนบางประมานะฮะท่านผอสำนักนะครับพายเองเลยสองรอบสองรอบเนี่ยที่เรียกว่าเรียกเรือแปะนะฮะเรือแปะคอวังในภาษาภาษาสุพรรณเรียกเรือแปะแต่ที่อื่นเรียกเรือปาบ นะเป็นเป็นเรือแปะเหมือนกัน นะแต่ว่า เรือลำที่ โครงนะฮะอ่าตอนนี้เรือที่พายมาเนี่ยมีแต่เรือ เอาที่กำลังจะจม <laughs> ที่ท้ายเรือปิ่มๆนี่นะครับอันนี้เป็นเรือหมูนะ
ครับ
เรือหมูครับผม
โอ้โหนี่ท่านเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามลำสุดท้ายนะครับครบสามรอบแล้วนะฮะครบสามรอบแล้วนะครับ
ครับ ครับเป็นสามรอบแห่งความเป็นสิริมงคลนะครับในการจัดงานประเพณีสืบสานประเพณีสงกรานต์สรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำนะครับซึ่งจัดตรงกับวันปีใหม่ไทยของเรานะครับในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้
ค่ะ แล้วหลังจากที่เรานะคะได้ชมขบวนแห่อัญเชิญหลวงพ่อโตทองคำนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีขบวนแห่โตทองคำทางบกด้วยนะคะโดย สิบเอ็ด ชาติพันธุ์ของเราอย่างที่เรียนให้ท่านได้ทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยพื้นถิ่นลาวเวียงนะคะ
ครับ
ไทยทรงดำไทยพวนมอญยวนจีนเขมรลาวข้างกะเหลี่ยงละว้านะคะ
ครับกะเหรี่ยงครับ ครับไทยจีนเราด้วยนะครับ
ค่ะทั้งหมด สิบเอ็ด ชาติพันธุ์ด้วยกันวันนี้มาร่วมกันสร้างสีสันความสุขสนุกสนานนะคะให้กับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนค่ะที่เดินทางมาดูมาชมนะคะ
ใช่ครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะ
เนี่ยแล้วเวลาเดินเวลาเดินถ่ายท่าถ่ายยังไงล่ะ
เดี๋ยวเอากล้องไปลอยไปแต่ต้องตัดถ่ายทอดสดทิ้ง
ครับเป็นงานประเพณีสงกรานต์ของเราซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนำโดยท่านพ่อเมืองของเราท่านณัฐพัฒน์
ตัดก่อน ตั้งตั้ง ตั้งตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเขาจะตัดขบวน
สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านก็สำคัญที่เราจะช่วยกัน
ขบวนนี้ เอาจัดขบวน จัดขบวนที่
พี่เตรียม
สืบสานประเพณีสงกรานต์ของเราครับ
ค่ะ
เตรียมไปกับเขา
วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยนะคะของชาวพุทธเรานะคะก็จะได้สืบสานกันไปยันชั่วลูกชั่วหลานนะคะในปีหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดเดี๋ยวผมจะเข้า เหมือนจริง
บันทึก ความทรงจำนะคะไว้นะคะเก็บภาพนะคะหลายๆท่านนะคะนักข่าวสื่อมวลชนต่างๆวันนี้
ๆมีกี่คน โอ้ได้ได้อยู่นี่โอนแล้ว
ก็ต้องเรียกว่าขนกันมาทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาบันทึกเก็บภาพความทรงจำที่ประทับใจตรงนี้นะคะเผยแพร่ไปยัง
เฮ้ย ยวนยวน
สาธารณชนทั่วโลกนะคะ ให้ได้รู้ได้เห็นถึงความเจริญงอกงามทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราค่ะ
ไม่ได้ไม่ยวนแท้เดี๋ยวจะพูดผิด เออ
ครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเรายังมีกิจกรรมนะครับในการจัดที่จะเป็นขบวนแห่ทางบกด้วยนะวันนี้ได้ชมทั้งทางน้ำทางบกด้วยนะครับ
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวคุยก่อนคุยก่อน ไม่ ไม่ใช่ คนเขารู้จักหน้ามันเดี๋ยวจะเป็นนักดี
กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งสิบเอ็ด
คนเขารู้จักหน้าแล้วหนูอยู่วัฒนธรรมอ่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์ของเรานั้นนะครับ
เดี๋ยวดูชุดดูจะชุดเฉย
มา เอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมของตนเองมาแสดงไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับการแสดงทางด้านศิลปะ
ค่ะ นี่นี่ค่ะเราเห็นการแต่ง
ๆตอนตอน
วัฒนธรรม
กาย เดี๋ยววันนี้
อ่านี่เป็น
ฮะ
ให้
ตัวอย่างหนึ่ง
ให้แนะนำนี่
อ่าเดี๋ยว
การแต่งกายแบบนี้
ใช่
เขาเรียกว่า
มีน้ำอยู่ตรงสวนไผ่นะ
อันนี้
อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยว
เป็นเป็น
อ่าครับ
ให้
ชาติพันธุ์อะไรคะ
ครับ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 ได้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 
ให้น้องได้มาพบปะกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
อ่า
การแต่งกายวันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่าวันนี้เป็นของยวนค่ะ
อ่าได้ได้ได้
ไทยยวนแม่พระประจักษ์ค่ะ
อ่าอ่าอ่าครับครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
สองพี่น้องค่ะ
ไทยยวนแม่พระประจักษ์สองพี่น้องนะคะ
เชิญ
นี่คือการแต่งกายแบบ
อ่าได้ครับ
ยวนนะคะ สวยงามน่ารักจริงๆนะคะยวนก็เหมือนเป็นเวียดนามนะคะเป็นเวียดนามค่ะการแต่งกาย
นู่นเลยลูกที่นู่นเลยครับผมครับผม ได้ได้ฮะเดี๋ยวจัดแถวช่วยอยู่ อาจารย์ จัดแถวอยู่อ่าครับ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 ได้ครับได้
ค่ะ นี่เราเห็นมีกะเหรี่ยง อันนี้เป็น กะเหรี่ยงใช่ไหมคะ ที่เดินผ่านเราไปเนี่ย
เขาแถวตั้งแถวเลยครับผมตั้งตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย ตั้งแถวเลยลูก
ชุดอะไรนะคะ อ่าวใหญ่นะคะเขาก็มีชื่อชุดด้วยนะคะ เราจะเห็นความสวยงามนะคะของแต่ละชาติพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนแถวนะคะสำหรับ ชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ เราก็จะมีการแห่อัญเชิญหลวงพ่อโตทองคำนะคะ
เออ
ทางบก
ตั้งแถว
ไปประดิษฐานยังหน้าวิหาร วัดป่าเลไลนะคะ
ครับนี่แหละครับก็เป็นสีสันบรรยากาศความสวยงามนะความที่วัฒนธรรมของเราเนี่ยนะครับทั้งสิบเอ็ดกลุ่มชาติพันธุ์ของเราเนี่ยได้เอาวัฒนธรรมนะครับความหลากหลายต่างๆอันนี้แหละครับเป็นเสน่ห์เลยนะเ
ได้แล้ว ชุดไหน
ค่ะเป็น
ป็
ชุดนี้เลย
เสน่ห์จริงๆของสุพรรณบุรีซึ่งมีถึง
นเสน่ห์อย่างยิ่งเลยครับ ใช่ครับ
จะตัดแต่จะไม่เดี๋ยวผมจะตัดเองเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดตัดไป
สิบเอ็ดชาติพันธุ์นะคะเป็นความหลากหลาย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมพูดตัดเองผมเข้าเองผมเข้า
นะคะทางด้านวัฒนธรรม แต่ที่
กล้องสอง
ที่ต้องบอกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรวมกันก็คือประเพณีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันนั่นก็คือ
วัดวัด
มี
ใช่ครับ
ตัดเขาตัดเขานี้
ประเพณีสงกรานต์หรือว่าประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะที่เหมือนกันค่ะ
ครับอ่ามีน้องๆนะครับโอ้กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงใช่ไหมลูกโอ้โห
นี่เราได้เจอ ค่ะ มาจากที่ไหนคะ
มาจากอ่าบ้านกล้วยค่ะ ด่านช้างค่ะ
มาจากบ้านกล้วยด่านช้าง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าชุดชาติพันธุ์
ลำลำ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอะไรมีแหละกะเหรี่ยงอันนี้คือ
ทำไมลำพร้อมกันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ
อันนี้เขาเรียกว่ากะเหรี่ยงโปนะคะ มีสองชุด
ขออนุญาต
อันนี้ชุด
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งวัดวัดพี่ขออนุญาตแทรกด่วนนิดหนึ่ง
อ๋อเหมือนกัน อ๋อเด็กๆเด็กๆก็จะใส่ชุดแบบนี้นะคะ
เตรียมยัง แป้งเตรียมยังเตรียมใช่ไหม
โตนี่สาวๆอ๋อสาวๆเขาต้องใส่ชุดแบบนี้นะคะ
โอเค นะฮะ
ก็จะมี รูปแบบการแต่งกายที่เป็น
อืม
อัตลักษณ์หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์
โอเคลูก
กะเหรี่ยงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับต้องขอแทรกนิดหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีการโยกย้ายตอนนี้ขอประกาศนะครับขอประกาศให้ชาติพันธุ์ทั้งสิบเอ็ดชาติพันธุ์นะครับรำพร้อมกันที่หน้าสวนกล้วยก่อนนะฮะรำพร้อมกันเพื่อจะให้ช่างภาพเก็บภาพแล้วก็ไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวคุณสุวิทย์กับกุ๊กไก่ก็จะไปตรงนั้นนะขอเรียนเชิญชาติพันธุ์ทั้งหลายสิบเอ็ดชาติพันธุ์รวมทั้งท่านที่มีเกียรติที่มาอยู่ทุกที่นี่นะครับมาที่หน้าสวนกล้วยนะครับเพื่อชมการรำสิบเอ็ดชาติพันธุ์พร้อมกันเพื่อที่จะเป็นการไลฟ์สดให้ชาวสุพรรณได้ได้ชมกันครับ
ค่ะ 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 ผ่านการไลฟ์สดนะคะ ในระบบสตรีมมิ่งค่ะ ผ่านเพจศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี แล้วก็วัดป่าเลไลวรวิหารค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ไปชมบรรยากาศของขบวนแห่นะคะ ด้านหน้าค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับโปรดติดตามรับชมขบวนแห่ทางบกของเราต่อด้วยนะครับเชิญ
นะ
ค่ะ
เลยครับ
เออใช่ ตั้งก่อน